iHAVECPU X FINN MOBILE จะเป็นยังไงมาดูกันครับ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันครับว่าพนักงาน iHAVE อ่ะใช้โทรศัพท์แพ็กเกจอะไรราคากี่บาทอะไรยังไงไปคุยกันครับป่ะ อ้นใช้น้ำมันเครื่องอะไรอ่ะ ไอใช้โทรศัพท์แบบแพ็กเกจแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดือนนึงเป็นรายเดือนหรือเติมเงิน
เดือน
รายเดือนเหรอเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เดือนละ800 บาท
เดือนละ800เน็ตเร็วไหม
เน็ตไอ100 กิกพี่
เน็ตเท่าไหร่ ฮะ
100 กิก
เน็ต100 กิกเราวิ่งจริงเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้นี้ก็ไม่เคย test เหมือนกันนะ
พอมันเน็ตหมดแล้วเต็ม100 กิกเคยมีเต็มไหม
เคยไหม
แล้วเต็มแล้วมันวิ่งเท่าไหร่อ่ะ
มันวิ่งประมาณ เห็นเขาบอกวิ่งได้5-6 เมก
5-6 เมกเองเหรอต่ำจังเลยอ่ะใช้ FINN MOBILE ดิมี FINN MOBILE อยู่อ่ะไม่ใช้อ่ะ
มีไหมพี่
มีเห็นไหมเนี่ยอันนี้ลองไปใช้ดูเนี่ย329 บาทต่อเดือนเน็ต60 กิกวิ่ง20 เมกถ้าเป็น unlimit
เดือนเท่าไหร่พี่
329 บาท
เฮ้ยถูกยังไง
อ้าวก็ลองใช้ดูสิคือผมบอกให้ลองไง ไปลองดูแล้วกันโอเคอะไอแพ็กเกจที่ใช้อยู่เนี่ยมือถือเนี่ยมันใช้แพ็กเกจอะไรอยู่เหรอกี่บาทอะไรยังไงเนี่ย
เดือนละ400กว่าบาทครับผม
เดือน 400มันเป็นยังไงบ้างอะอินเทอร์เน็ตมันเป็นยังไงบ้างอะลองเล่าสิ
ใช่ครับ ก็ เป็นเน็ตแบบว่าเป็นไม่จำกัดนะครับแต่ว่าใช้ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่อาจจะสัก10-20
อือฮึ
กิกอย่างนี้
เดือนละ400 อ่ะเดือนละ400ก่อนเน็ตไม่จำกัดเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่ามี
มี max ไหมมีกี่กิกความเร็วสูงสุดกี่กิก
10ครับ
10 กิก
ใช่ครับ
ไม่จำกัดความเร็ว limit 10 กิก
ใช่ครับ
เดือนละ
ใช่ครับ
400 แล้วก็ถ้าสมมติว่ากิกเต็มแล้วอ่ะกิกเต็มแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือเมียจับได้
ครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> กิกเต็ม
กิกเต็มแล้วก็จะเป็นมันลด speed
เมก ใช่ครับเวลา speed
ลด speed แทน
ใช่ครับ
พอลด speed แล้วความเร็วเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ5ครับ5เมก
5 เมก
ใช่ครับ
คือปกติเนี่ยถ้า run เต็มกิกในกี่เมก
6-7ครับไม่เกิน10
6 7ไม่เกิน10 นี่คือเต็มกิกละแล้วพอเต็ม10
ใช่ครับ ใช่ครับ
กิกปุ๊บต่อให้ max speed เนี่ยก็คือ6ถึง10 เมก
ใช่ครับ
เท่านั้นเองแล้วก็ถ้าเป็นลด speed แล้วเนี่ยทุกกิกเต็มเนี่ยลด speed แล้วก็เหลือแค่กี่เมก5 เมกโอ้
5เมกใช่ครับ
โทรฟรีอ่ะโทรฟรีกี่ที
โทรฟรี น่าจะ3 ชั่วโมงครับ180
110 นาทีโอ้ไว้ก่อนเลยพี่มีแนะนำเนี่ยของ
ใช่ครับ
FINN MOBILE เนี่ยเดือนละ352 บาทไอ้320 บาทเนี่ย60 กิก
โอ้
แล้วพอกิกเต็ม
ครับ
ก็มีกิกเพิ่มได้
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
พอกิกเต็มแล้วเนี่ย
ครับ
มันแค่เป็นเน็ตลด speed ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของจุดวิ่งกี่เมก
5ครับ5เมก
ของพี่วิ่ง20 เมก
โอ้
มันคือ FINN MOBILE
ใช่ครับ
ใช้แล้วฟิน
เห็นไหมครับว่าค่าโทรศัพท์ปัจจุบันเนี่ยมันมีราคาสูงมากเนาะนะครับโอ้โหนาทีนึงก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยบางแพ็กเกจเนี่ยก็ราคาทะลุพันนะครับคือมันแพงอ่ะพูดง่ายๆคือเราแค่โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางแพ็กเกจเนี่ยบางทีมันรู้สึกว่าเอ๊ะมันแพงเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้นะครับหรือว่าพอใช้เน็ตครบจำนวนแล้วเนี่ยความเร็วก็จะ drop ลงเยอะเลยนะครับหมายความว่าตอนแรกอาจจะเริ่มว่า100 เมกอะไรเงี้ยแต่จำกัดแค่เนี้ย10 กิกอย่างเงี้ยพอเราใช้ครบ10 กิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ drop ลงเยอะเขาเรียกว่า drop เยอะจนแบบเล่นไม่ได้เลยdrop เยอะจนแบบไม่สามารถใช้ได้เลยอย่าเรียกว่า drop เลยเรียกว่าเล่นไม่ได้ดีกว่านะครับจะดีกว่าไหมครับถ้าเราได้จ่ายถูกลงแล้วเราได้แพ็กเกจเนี่ยที่คุ้มกว่าเดิมเนี่ยดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับ FINN MOBILE ครับซิมที่ให้เน็ตเต็ม speed ครับเอ้ย FINN MOBILE ซิมมือถือที่ให้เน็ตไม่อั้นเร็ว 20 เมกทุกแพ็กเกจและยังมีแพ็กเกจเน็ต Max Speed ไม่อั้นโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นในราคาหลักร้อย จะน่าสนใจแค่ไหนไปดูกันเลยครับ FINN MOBILE จริงๆแล้วเนี่ยมันคือซิมมือถือที่ให้บริการทางออนไลน์แบบ 100%นะเจ้าแรกของไทยนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Line Mobile แต่นี่คือ FINN MOBILE ก็คือเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือดำเนินการโดย dtac กับ True นั่นแหละนะครับตัว FINN MOBILE เนี่ยทาง iHAVE เองก็ใช้อยู่ด้วยนะอันนี้ผมพูดตรงนะเพราะใช้อยู่ด้วยเพราะว่าเป็นแพ็กเกจที่เป็นรายเดือนแล้วก็รู้สึกว่าราคามันประหยัดแล้วก็อิงกับ True กับ dtac นี่แหละเพราะว่าสุดท้ายก็คือของ dtac นั่นแหละแล้วก็รวมกันหมดนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นซิมมือถือแพ็กเกจรายเดือนที่ราคา make sense นะเรียกได้ว่าครบหมดเลย ทุกวันนี้คนเราเนี่ยแม่งโทรศัพท์ก็โทรนะครับเน็ตก็ใช้ดังนั้นเนี่ยได้ทั้งเน็ตได้ทั้งโทรคือเน้นความคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป ซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่ 259 บาทเท่านั้นเอง ไปจนถึง 749 บาท ดังนั้นเนี่ยเขายังมีโปรโมชั่นเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเนาะและไม่ผูกมัดด้วยนะครับไม่ผูกมัดไม่ติดสัญญานะครับหากไม่ชอบก็ยกเลิกได้เลยโอ้ยอันนี้ดีนะคือบางที่เนี่ยเขาผูกมัดนะผูกสัญญา 18 เดือน แล้วก็มีการปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือทาง FINN MOBILE เนี่ยไม่ผูกมัดครับและเดือนกันยายนนี้นะครับก็เป็นเดือนเกิดของ FINN MOBILE ด้วยนะครับพอไปเป็นเดือนเกิดของ FINN MOBILE แล้วเนี่ยซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ 5 ปีพอดีครับและแน่นอนว่าเดือนเกิดทั้งดีนะครับ FINN MOBILE เนี่ยก็ต้องจัดโปรอยู่แล้วนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ฟินๆอยู่แล้วมาให้พวกเราเนี่ยกันอย่างแน่นอนกับแคมเปญนะครับก็คือ 5 ปี FINN MOBILE โตไปด้วยกันคุ้มไปด้วยกันนั่นเองครับโอเคไหมรอติดตามโปรโมชั่นท้ายคลิปกันด้วยนะครับว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับใครที่กังวลว่าสัญญาณจะพอดีไหมครอบคลุมไหมก็ขอบอกเลยว่าครอบคลุมทั่วไทยทั้ง 77 จังหวัดครับพูดง่ายๆคือ FINN MOBILE ใช้เสาสัญญาณของ True และ dtac สัญญาณก็ปกตินี่แหละ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วว่าด้วยการที่มันเป็นออนไลน์ 100% นะเนาะตั้งแต่การซื้อก็คือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ที่เว็บไซต์ finmobile.io ได้เลยนะครับแล้วรอรับซิมที่บ้านนะครับก็คือเป็นออนไลน์นั่นแหละเนาะจะส่งฟรีนะอันเรื่องนี้คือจะส่งฟรีอยู่แล้วนะครับรวมทั้งตอนที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้ทางออนไลน์ 100% คือมันจะมีแอป FINN MOBILE เนี่ยมันจะมีแอปอยู่ก็คือแอปของ FINN MOBILE นี่แหละนะครับจัดการที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับปรับความเร็วอินเทอร์เน็ตได้เองในแอปแน่ปรับได้เองเลยนะบางที่บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องส่ง SMS ไปโทรไปหา call center ขอปรับเน็ตอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ในแอป FINN MOBILE เนี่ยคุณสามารถปรับความเร็วเน็ตได้เองภายในแอปนะครับแล้วก็แม้กระทั่งการควบคุมไม่ให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยเกินแม้แต่หลักสตางค์เป็นต้น คือมันสามารถเช็คแบบ real time ได้เลยว่าคุณใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้แล้วคุณสามารถที่จะ limit มันได้แค่นั้นเองง่ายๆนะครับโอเคไหมดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่กังวลเรื่องไม่มีหน้าร้านนะใครที่กังวลเรื่องหน้าร้านเนี่ยก็หายห่วงได้เลยเพราะว่าถ้าหากมีปัญหาเนี่ยหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็จะมีแชท support ให้ด้วยนะครับโอเคก็เหมือนมีแอดมินนั่นแหละมีแอดมินส่วนตัวนั่นแหละก็คือมีแชท support ให้ด้วยให้บริการในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันก็คือว่าพูดง่ายๆคือแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะมีตัวแชท support ให้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกอยากโทรคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยก็สามารถโทรได้นะครับเขามี call center ให้ด้วยนะครับ call center เนี่ยติดต่อได้ทุกวันเลยนะตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนั่นเองนะครับใครที่เป็นสายมูนะ FINN MOBILE เนี่ยเขาจะมีเบอร์มงคลเนี่ยเพิ่มเข้ามาให้เลือกตลอดเวลาเลือกเองได้ฟรีๆไม่เสียค่าเบอร์ด้วยก็คือเลือกได้หมดใครที่เป็นสายมูอยากจะเด่นเรื่องงานอยากจะชอบเรื่องเงินอยากจะชอบเรื่องความรักนะครับอยากจะโฟกัสที่สุขภาพก็สามารถเลือกได้เลยนะครับก็คือมีเบอร์มงคลให้เลือกก็คือเลือกได้ฟรีไม่เสียค่าเบอร์ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ FINN MOBILE เนี่ยจะมีแพ็กเกจหลักอยู่3แพ็กเกจด้วยกันอันดับแรกคือแพ็กเกจ FINN Basic เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 259 บาท ก็คือเป็นตัวแพ็กเกจตัวเริ่มต้นเบาๆเดือนหนึ่ง259 บาท ก็คือวันหนึ่งไม่ถึง 10 บาทนี่โคตรถูกเลยนะ ได้อะไรบ้าง 1 คือได้เน็ต Max Speed ถึง 20 กิกอ่ะและเน็ตไม่อั้นเร็ว 20 เมกโอ้พูดง่ายๆคือได้ Max Speed 20 กิกได้เน็ตไม่อั้นด้วยนะครับสลับใช้ได้ไม่จำกัดนะครับโอเคไหมก็คือเราสามารถเลือกสลับความเร็วเน็ตได้เอง ไม่ต้องรอ Max Speed หมดก่อน ก็ปรับได้ผ่านในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับราคาเนี่ยถูกสุดเลยนะครับเหมาะสำหรับใครครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปเน้น Facebook เน้นแบบขำๆเน้นแอปพลิเคชันทางโซเชียลมีเดียทั่วไปนะคือเน้นประหยัดนะครับไม่ได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบเยอะมากนะครับคือไม่ได้ไลฟ์สดไม่ใช่ทำงานหนักๆอะไรประมาณนี้เป็นสายแบบเบาๆเดือนหนึ่ง200กว่าบาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับไม่ได้ใช้เน็ตเยอะมากไม่ได้เน้นโทรโทรน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากส่งข้อความเอานะครับผ่านไลน์ก็ว่ากันไปนะครับความโหดของโปรนี้คือถึงแม้จะใช้เน็ต Max Speed 20 กิกครบแล้วนะครับมันก็ยังมีเน็ต 20 เมกะบิต per sec ให้อีกนะไว้ให้อุ่นใจได้ด้วยนะครับเอาไว้เล่นโซเชียลมีเดียตอบแชทประชุมออนไลน์ก็เอาอยู่ 20 เมกะบิต per sec นี่เร็วมากนะใช้เป็นซิม 2 ก็ได้นะครับใช้เป็นซิม 2 ไว้ปล่อย hotspot ก็คือปล่อย Wi-Fi ไปให้กับที่อื่นนะพูดง่ายๆเช่น iPad แท็บเล็ตก็ได้นะครับถูกกว่าเติมเงินเยอะพูดง่ายคือข้อดีคือมันถูกกว่าเติมเงินนะครับได้เยอะแบบรายเดือนแล้วก็จ่ายครั้งเดียวจบเลยไม่ต้องเติมไปเติมมานะครับไม่มี SMS มาเตือนให้กังวลใจนะครับใช้ได้แบบยาวๆนะครับใช้งานได้จุใจครับหมดห่วงเรื่องเน็ตหมดนะครับก็คือใช้ได้ไม่อั้นนั่นแหละนะครับส่วนการโทรศัพท์เนี่ยแพ็กเกจ Finn Basic เนี่ยก็จะคิดตามจริงครับนาทีละ 99 สตางค์นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับมาถึงแพ็กเกจที่ยอดนิยมกันบ้างละนี่คือแพ็กเกจเขาเรียกว่า Finn Extreme ครับ Finn Extreme เนี่ยเป็นแพ็กเกจที่ยอดนิยมสูงสุดนะเพราะว่าราคาเนี่ย329 บาทต่อรอบบิลนั่นเองนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 70 บาทต่อเดือนนะว่ากันเถอะนะครับโอ้เพิ่มเถอะถ้าอย่างเงี้ยครับหนึ่งเลยจะได้เน็ตแบบ Max Speed ถึง 60 กิกและได้เน็ตไม่อั้นความเร็ว 20 เมกนะครับก็คือตอนแพ็กเกจแรก 259 มันได้ 20 กิกแต่อันเนี้ยเป็น Max Speed เนี่ยได้ 60 กิกและเหมือนเดิมนะครับได้เน็ตไม่อั้นด้วยที่เร็ว 20 เมกเหมือนเดิมนะครับสลับกันใช้ได้เหมือนเดิมก็คือปรับได้จะใช้ Max Speed จะใช้เน็ตไม่อั้นจะใช้เน็ตเร็วเน็ตช้าทุกอย่างสามารถปรับได้ผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับสลับใช้ได้ไม่จำกัดนะครับมาพร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่ายอีก 600 นาที อันนี้เยอะมากนะเพิ่มเพียง 70 บาทเนี่ยมาพร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่ายอีก 600 นาที 600 นาทีนี่เฉลี่ยที่โทรทุกวันเนี่ยวันละ 20 นาทีแบบฟรีๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคุ้มเลยนะแพ็กเกจเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เน้นทั้งโทรเน้นทั้งเน็ตนะครับเช่นโทรหาลูกค้านะครับใช้เน็ตทำงานนอกสถานที่บ่อยๆและการปล่อยแชร์แบบ hotspot ส่งไฟล์งานเล่นเกม หรือว่าทำอะไรได้หมดในทุกกิจกรรมครับในราคาเพียง 329 บาทเท่านั้นเนี่ยใครจะปล่อย hotspot ก็ปล่อยไปเถอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย 20 เมกะบิต per sec มันก็เร็วอยู่ดีรวมถึง max speed ที่ให้มาถึง 60 กิกและ point คือแม่งโทรฟรีมีโทรฟรีมาอีก 600 นาทีนะครับใครที่โทรหาลูกค้าบ่อยๆนะครับใครใช้เน็ตทำงานนอกสถานที่บ่อยๆก็ถือว่า work อันนี้ work อันนี้ work สุดเลยนะครับในราคาเพียง 329 บาทต่อรอบบิลเท่านั้นเองนะครับถือว่าคุ้มมากนะครับถือว่าคุ้มมากลองคิดดูดีๆสิคุ้มมากกับราคาที่จ่ายไปนะครับจ่ายทีเดียวเนี่ยได้ใช้ทั้งเน็ตทั้งโทรฟรี ครบหมดนะครับเพิ่มแค่70 บาท ใครที่คิดว่าแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดไง20 กิกเอาไม่อยู่อะไรอยากดู stream นานๆอะไรเงี้ยใครอยากไลฟ์สดนานๆใครอยาก stream นานก็เพิ่มไปสัก60 กิกเนาะมาดูแพ็กเกจตัวท็อปสุดเขาเรียกว่า Finn Infinite ครับ749 บาทต่อรอบบิลเนี่ยอันเนี้ยจะได้เน็ตแบบ Max Speed แบบไม่อั้นนะไม่จำกัดโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่จำกัดอะไรก็ไม่จำกัดทุกอย่างนะครับนี่แหละคือแพ็กเกจที่ผมเคยบอกไว้ตอนต้นคลิปว่านี่คือเน็ต Max Speed ที่โหดมากนะ Max Speed ไม่อั้นโทรไม่อั้นในราคาที่โคตรเบา 749 บาทนะครับเป็นแพ็กเกจที่เหมาะสมที่สุดแล้วกับคนที่อยากเอาสุดนึกออกไหมใช้ได้เต็มที่คือไม่ต้องห่วงอ่ะทำทุกอย่างแบบไม่ต้องกังวลน่ะนะครับเพราะทุกอย่างมันไม่อั้นไงไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดไม่ต้องกลัวว่าโทรไประแวงแบบเอ้ยค่าโทรจะเกินหรือเปล่าวะหรือใช้อินเทอร์เน็ตไปเฮ้ยเน็ตกูเกินยังวะเฮ้ยเน็ตกูมันจะช้าลงปะวะไม่ต้องกลัวครับเพราะทุกอย่างคือไม่อั้นโทรคุยแช่สายยาวๆไปชั่วโมงก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยค่าโทรมันจะแพงปะวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเพราะทุกอย่างนั้นเราเหมาจ่ายไปแล้วเพียงเดือนละ749 บาทเท่านั้นก็คือใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่อั้น Max Speed เนี่ยไม่อั้นโทรก็ไม่อั้นนะครับไลฟ์สดนานๆนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ตลอดเวลาอัปโหลดไฟล์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยหรือแชร์เน็ตนะแบบ hotspot นะครับหลายเครื่องโอเคไหมมันสามารถแชร์ได้หลายเครื่องด้วยดู YouTube ได้หรือสตรีมมิ่งทุกอย่างได้หมดนะครับแต่ Netflix ทุกอย่างได้หมดสามารถดูหนัง 4K แบบไม่พึ่ง Wi-Fi ยังได้เลยดูซีรีส์ได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะเพราะเน็ตมันไม่จำกัดไงไม่จำกัดก็สบายดีหวานเจี๊ยบดีหวานปากดีครับอันนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยคือในด้านของอินเทอร์เน็ตที่สามารถใช้งานได้ไม่จำกัดที่สำคัญที่สุดคือคุณสามารถโทรได้ไม่จำกัดทุกเครือข่ายโทรไปเหอะโทรไปแล้ววางไปเนี่ยเดือนนึงเนี่ยก็ไม่เสียเพิ่มนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันมีคำว่าไม่จำกัดอยู่นั่นเองนะครับทุกเครือข่ายคือถ้าใครที่ต้องการใช้งานโทรบ่อยมากๆโทรยาวๆนะครับฝ่ายคาสายไว้ตอนนอนก็สามารถคาสายได้เห็นไหมคือคุยไปเหอะก็มันไม่จำกัดอะก็คุยไปเหอะคุยกันให้ตายไปข้างคุย โทรหาใครก็ได้เครือข่ายไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้กี่นาทีก็ได้กี่ชั่วโมงโอ้อะไรจะดีปานนั้นวะนะคุ้มมากเลยนะดังนั้นเนี่ยนี่เป็นตัวเลือกที่คุ้มที่สุดน่าสนใจมากที่สุดละในราคาที่ถูกเวอร์นะ749 บาทต่อรอบบิลเท่านั้นเองโคตรถูกนะครับคราวนี้นะครับเรามาลองเปรียบเทียบดูความแตกต่างของเน็ต Max Speed และเน็ตไม่อั้นนะครับเน็ตที่ความเร็วลดลงดูแล้วกันนะว่าระหว่าง Finn Mobile กับแบรนด์อื่นๆกันนะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบดูให้เห็นความแตกต่างระหว่างเน็ต Max Speed และเน็ตไม่อั้นนะครับไอเน็ตที่ไม่อั้นเนี่ยคือเน็ตที่ลดลงนะลดลงของ Finn Mobile ก็ยังเร็วอยู่ดีนะก็คือ20 Megabit per sec ใช่ป่ะนะครับแบรนด์อื่นเนี่ยเมื่อเราใช้ Max Speed ครบแล้วตามจำนวนที่กิกะไบต์ที่เขากำหนดไว้แล้วนะถ้ายังอยากใช้เน็ต Max Speed ต่อไปเนี่ยคุณต้องซื้อแพ็กเกจเสริมนะมันก็จะมี SMS แจ้งแต่คุณต้องกดดอกจัน 5678 สี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคไหมถ้าไม่ซื้อก็ต้องใช้เน็ตไม่อั้นที่ความเร็วลดลงนะครับตามความเร็วของเน็ตไม่อั้นที่เขาแถมมาให้แต่ละแพ็กเกจไว้เช่น64 กิโลบิต per sec 128 กิโลบิต per sec อย่างเงี้ย502 กิโลบิต per sec เงี้ยใช้ยังไงครับ1เมก2เมกยังพอทนฮะ64กิโลบิตพอเลยประมาณเนี้ยมันไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเป็น Finn Mobile แล้วเนี่ยแตกต่างออกไปครับเมื่อคุณใช้งาน Max Speed ครบจำนวนกิกะไบต์ที่กำหนดไว้แล้วนะความเร็วของคุณเนี่ยจะลดลงอยู่ที่ 20 เมกะบิต per sec เลือกสลับความเร็วเน็ตได้เองไม่ต้องรอ Max Speed หมดก่อนนะครับมันไม่น้อยนะมันเยอะนะมันยังเร็วอยู่นะมันสามารถที่จะ อัปโหลดได้ดาวน์โหลดได้ดาวน์โหลดไฟล์อัปโหลดไฟล์ได้ดู YouTube ได้ดู Netflix ได้วายจบแล้วนะครับด้วยความละเอียดแบบ Full HD 1080p เนี่ยอันนี้ดูได้โอเคไหมเห็นป่ะมันไม่อั้นน่ะใช่ไหมดู YouTube ดู Netflix ได้เนี่ยบน Full HD ตลอดเนี่ยโอ้ยเดือนละ259 บาทซื้อไหมเอาไอ้หมดใครจะไม่ชอบผมยังชอบเลยนะครับถ้ายังไม่พอครับมันสามารถที่จะปล่อย hotspot ออกไปได้ด้วยนะครับทำงานนอกบ้านได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเน็ตหมดต่อให้หมดมันก็ยังเร็วอยู่ดี <laughs> ถูกปะต่อให้หมดก็ยังเร็วอยู่ดีและที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถสลับการใช้งานได้ระหว่างเน็ต Max Speed และเน็ตไม่อั้นได้นะครับเริ่มสลับใช้ความเร็วเน็ตได้เองไม่ต้องรอเน็ต Max Speed หมดก่อนนะครับสลับได้ง่ายมากผ่านทางแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าฟีเจอร์ควบคุมความเร็วของเน็ต FINN MOBILE เนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมได้แบบเรียลไทม์นะเพราะว่าเขาเองเนี่ยเข้าใจในส่วนของลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคเป็นอย่างดีที่เขาบางทีเขาก็แบบเราไม่จำเป็นต้องใช้งานหนักเนี่ยเราก็ปิดเน็ตไว้ใช้เน็ตเป็นแบบปกติไปตื่นขึ้นมาบางทีเราไม่ได้รีบอะไรเราก็ใช้แบบปกติแบบช้าไปสมมติว่ามีงานด่วนงานอะไรเข้ามาใช่ไหมเราก็เปิด Max Speed ซะใช่ไหมว่าอุ้ยต้องอัปโหลดไฟล์ด่วนเลยว่ะต้องดาวน์โหลดไฟล์ด่วนเลยว่ะงานนี้งานด่วนว่ะก็เปิด Max Speed ซะก็จบก็คือเป็นฟีเจอร์ที่พูดง่ายๆคือถูกใจทุกคนน่ะไม่ใช่ถูกใจคนส่วนใหญ่ผมมองว่าถูกใจทุกคนเพราะมันสามารถที่จะสลับเน็ตได้แบบ Max Speed หรือว่าแบบปกติทั่วไปนึกออกปะถ้าเราใช้ FINN MOBILE เนี่ยเราก็สามารถเก็บเน็ต Max Speed ไว้ใช้ตอนที่จะเป็นเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมเช่นสมมติว่าเราต้องดาวน์โหลดไฟล์มาแก้ไขงานอย่างเร่งด่วนเนี่ยเห็นไหมต้องการความไวเต็มที่ก็สามารถเปิดเข้าไปที่แอป FINN MOBILE หรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วก็สวิตช์จากเน็ตไม่จำกัด 20 เมกไปเป็นเน็ตความเร็วสูงได้เท่านี้คุณสามารถใช้ Max Speed ได้แล้วนะครับพอใช้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยดาวน์โหลดอะไรเสร็จแล้วปุ๊บก็สลับกลับก็ได้นะครับกี่ครั้งก็ได้ตอนไหนก็ได้นะครับได้หมดเลยไม่มีจำกัดนะครับหมดปัญหาเน็ตหมดกลางเดือนหรือปลายเดือนได้เลยเพราะว่าเราสามารถควบคุมได้ด้วยตัวเองนะครับมีอิสระในการใช้งานนะครับถ้าคุณใช้ FINN MOBILE เนี่ยก็เหมือนเรามีซิมเทพซ่อนอยู่เลยมันไปกลายเป็นซิมเทพที่แบบราคามันถูกมากนะครับนอกจากค่าใช้จ่ายที่เกินแพ็กเกจขึ้นมาเนี่ยเราสามารถควบคุมได้อีกนะครับคือพูดง่ายๆคือควบคุมละเอียดได้ถึงหลักสตางค์เลยก็ว่าได้คือสมมติว่าคุณใช้เดือนหนึ่ง259 บาทอะแม้แต่1สตางค์คุณก็ควบคุมได้ไม่ให้มันเกินอะว่างั้นเถอะดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเกินไม่ต้องกลัวค่าโทรเกินเลยก็ได้เพราะมันควบคุมได้หมดนะครับคือไม่ต้องกลัวว่ามันจะบานปลายนะครับใครที่อยากเปลี่ยนจากเติมเงินมาใช้รายเดือนของ FINN MOBILE เนี่ยก็หมดกังวลนะครับเติมเงินบางทีเรารู้สึกว่าหมดก็เติมหมดก็เติมอย่างเงี้ยบางทีเราเติมโดยเราไม่คิดอะแล้วเราไม่ได้คิด accumulate หรือว่ายอดสะสมว่าเราเติมมาเช่นเติม1,000สัก1,000สัก500สัก200อะไรเงี้ยพอเรามาถึงสิ้นเดือนปุ๊บมันก็เกินไงใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้รายเดือนของ FINN MOBILE เนี่ยมันก็หมดกังวลเราสามารถคุมค่าใช้จ่ายได้เป๊ะก็คือเดือนละ259 บาทเป๊ะเดือนละ329 บาทเป๊ะเดือนละ700กว่าบาทก็เป๊ะเป๊ะแล้วก็ควบคุมได้ยันหลักสตางค์จริงๆนะครับที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เขาแตกต่างจากแบรนด์อื่นก็คือมีฟีเจอร์ชวนเพื่อนนะครับก็คือคุณสามารถที่จะใช้ FINN MOBILE ได้ฟรีนะครับก็คือว่าชวนเพื่อน1คนเนี่ยได้ส่วนลดเนี่ย10 บาทต่อคนต่อเดือนได้เลยนะคือส่วนลดอันเนี้ยมันโหดตรงที่ว่ามันได้ทั้งคนชวนและคนถูกชวนนะครับลดยาวๆลดตลอดไปนะครับตราบใดที่เพื่อนและเรายังใช้งานอยู่นะครับก็คือไม่จำกัดยิ่งชวนมากยิ่งลดมากนะครับชวนจนใช้ฟรีก็ยังได้ อันนี้โหดตรงนี้ว่าบางทีเนี่ยสมมติว่าเราใช้แพ็กเกจเดือนละ259 บาทเนี่ยแล้วผมชวนเพื่อนได้มา3คนอ่ะเท่ากับว่าผมได้ลดเดือนละ30 บาทนะเพื่อนที่ผมชวนมาเนี่ยก็จะได้ลดอีกใช่ไหมมันอาจจะดูน้อยแต่ถ้าชวน10คนเนี่ยก็เดือนละ100นะถ้าชวนได้20คนได้เดือนละ200นะจนใช้เยอะจนฟรียังได้เลยอ่ะโหดตรงนี้แหละนะครับรวมถึงว่าเพื่อนคนต่อไปก็สามารถไปชวนเพื่อนมาต่อมาได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมชื่อเปาผมไปเชิญในเต้ จากผมใช้เดือนละ259 บาทอยู่ผมชวนเพื่อนมาเนี่ยก็ได้ลด10 บาทนายเต้ก็ได้ลด10 บาทเพราะเป็นคนถูกชวนผมเองก็เป็นคนชวนก็ได้ลด10 บาทผมไปเชิญนายแจ้นายบีมเข้ามาอีกเท่ากับผมลดได้3คนละผมได้ลด30 บาทนะครับนายเต้นายแจ้นายบีมเนี่ยก็จะได้ลดอีก10 บาทนายแจ้ไปชวนนายบู๊บไปชวนนายนุมาอีกก็จะได้ลดขึ้นไปอีกลดอีกก็คือพูดง่ายๆคือยิ่งชวนเยอะยิ่งได้ลดเยอะนะครับทั้งคนชวนทั้งคนถูกชวนก็จะได้ลดเข้ามาอีกนะครับแต่เราก็ระวังนะครับชวนมากๆก็จะหลีกภัยครับประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายยิ่งชวนเพื่อนยิ่งได้ลดเยอะนั่นแหละนะครับชวนได้ไม่จำกัดใช้ฟรียังได้เลยนะครับไม่มี limit ด้วยค่ายนี้ดีเว้ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีข้อจำกัดอ่ะไม่ค่อยมีอะไรมา strict เรามากเขาให้อิสระนะครับแล้วเรื่องการโทรล่ะเป็นยังไงครับแบรนด์อื่นเนี่ยจำนวนนาทีโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยจำกัดโควต้านะต้องบอกก่อนเขาจำกัดโควต้านะครับคือจำกัดนาทีละอันดับแรกก่อนและจำนวนโทรฟรีในเครือข่ายเนี่ยก็จำกัดเช่นเดียวกันก็คือ30นาทีต่อครั้งแล้วก็ต้องโทรใหม่ก็มีนะครับพูดง่ายก็คือโทรไป30นาทีแล้วก็ตัดแล้วก็โทรใหม่ถึงจะเป็นโทรฟรีในเครือข่ายก็ตามนะถ้าเขาเป็นแบรนด์อื่นเนี่ย30นาทีตัดมีชั่วโมงหนึ่งตัดมีแต่ FINN MOBILE ไม่มีนะครับโอเคไหมก็คือไม่มีตัดหรอกนะครับสำหรับของ FINN MOBILE เนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจขึ้นมาก็คืออาจจะเริ่มต้นที่ Finn Basic เนี่ยอาจจะเริ่มต้นที่259 บาทเนี่ยคิดตามที่โทรไม่โทรก็ไม่คิดครับถูกครับใช่ใช่ใช่ก็คิดตามที่โทรครับถ้าไม่โทรก็ไม่คิดก็เพียงนาทีละ99สตางค์นะครับ Finn Extreme โทรฟรีทุกเครือข่ายอันนี้329 บาท600นาทีอันนี้คุ้มแล้ว Finn Infinite เนี่ยโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่จำกัดไม่ตัดสายไม่วางนะครับโอเคไหมข้อดีของ FINN MOBILE จริงๆแล้วคือมันสามารถโทรฟรีทุกเครือข่ายได้ยาวๆแบบไร้กังวลคือไม่ต้องตรงไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องคอยวางแล้วก็โทรใหม่ให้วุ่นวายครับโทรได้ยาวๆเลยนะครับก็คือโทรฟรีตามโควต้าของแต่ละแพ็กเกจได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครกลัวโทรเพลินก็สามารถเซตเปิดปุ่มควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้เลยนะครับงบจะได้ไม่บานปลายนะครับดีนะแต่ก็พิเศษครับไหนๆแล้วเนี่ย FINN MOBILE เนี่ยก็ X iHAVECPU แล้วเนาะมันจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่อง iHAVECPU ด้วยนั่นเองนะครับคือสำหรับคนที่อยากลองแต่ยังไม่อยากย้ายเบอร์เนี่ยก็สามารถลองได้นะครับโอเคไหมเราจะมีโค้ด CPU 30 รับส่วนลด 30% ในรอบบิลแรกของทุกแพ็กเกจนะครับก็คือสามารถใช้โค้ดได้กับทุกแพ็กเกจเลยนะราคาเริ่มต้นเนี่ยก็คือจาก259เนี่ยเราใส่โค้ดไปแล้วเนี่ยลด 30% เหลือเพียงเดือนละ182 บาทวันละ6 บาท ได้ทั้งเปิดเบอร์ใหม่และย้ายเบอร์เดิมมา FINN MOBILE ซึ่งหมายความว่าในแพ็กเกจ Finn Basic เนี่ยจะเหลือ182 บาทไว้ Finn Extreme จะเหลือ231 บาทโอ้แล้วถ้า Finn Infinite จะเหลือเพียง525 บาทเท่านั้นนะครับโอเคไหมเนาะไม่ต้องบอกอย่างนี้เลยว่ามันลดจริงๆครับถ้าคุณใส่โค้ด CPU 30 ครับก็คือเป็น FINN MOBILE X iHAVECPU นั่นแหละนะครับคือปกติแม่งก็ถูกอยู่แล้วอะแม่งลด30% อีกถูกลงกว่าเดิมอีกถูกไปไหนฮะย้ำเลยนะครับลองก่อนได้ไม่ชอบก็ยกเลิกได้เองอยากช่วยให้ทุกคนมาลองก่อนลองก่อนจริงๆคือถ้าของมันไม่ดีอ่ะมันยกเลิกได้หมดเว้ยจริงๆนะเขาไม่มีสัญญาผูกมัดครับไม่มีสัญญาก็คือลองก่อนไม่ชอบก็ใครยกเลิกแสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่าของเขาดีจริงๆนะเนี่ยถูกต้องไหมเหมือนแบบไม่อร่อยยินดีคืนเงินอ่ะใช่ไหมใครได้ใช้แล้วชอบอยากจะเปลี่ยนแพ็กเกจให้เหมาะสมก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้เลยนะในช่วงนั้นได้เลยนะเปลี่ยนเองก็ได้คือพูดง่ายคือถ้าคิดว่าตัว Infinite มันสูงไปก็เปลี่ยนลดลงมาได้ตัว Basic มันต่ำมันก็เปลี่ยนเพิ่มมาได้คือเปลี่ยนแพ็กเกจได้อัตโนมัติคือเปลี่ยนตามใจชอบได้เองไม่ต้องไป โทรหา call center ไม่ต้องไปใส่ดอกจันอะไรให้วุ่นวาย เปลี่ยนได้ผ่านแอปได้เลยแอปโหดมาก อันนี้ต้องบอกเลยว่าแอปโหดมาก คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเองได้ เปลี่ยนแปลง speed อะไร ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่เร็ว มันไม่โอเค มันไม่ต่างไม่เป็นต่างอย่างทุกก็ยกเลิกได้ มันก็รู้สึกว่ามันแฟร์มันเป็นงานแฟร์ต่อผู้บริโภค แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกเอาเปรียบจากผู้ให้บริการ คือแฟร์ๆเขาก็พูดเองนะครับเนี่ยเห็นปะไม่ชอบไม่ถูกใจก็ยกเลิก ไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ง่ายมากเลยนะถ้าชอบก็ใช้ต่อนะครับช่วยเพื่อนก็ลดได้อีก ราคาก็ถูกใส่โค้ด CPU 30 ก็ลดเข้าไปอีก เดี๋ยวเดือนละ100 200 300ก็โคตรถูก เน็ตไม่ลด speed เน็ตช้าของเขาก็คือ 20 เมกะบิต per sec นี่โคตรเร็วใช่ไหมโทรไม่อั้นอะไรไม่อั้นโอ้โปรเยอะ รับรองว่าถูกคือจุดเด่นของ FINN MOBILE ผมรู้มานานแล้วว่ามันถูกกว่าที่อื่นเยอะมากๆนะครับคือผมต้องบอกก่อนว่านอกจากนี้มันยังมีโปรที่ลดเยอะกว่านี้อีกนะก็คือโปรในแคมเปญฉลอง FINN MOBILE ที่ครบรอบ5ปีโตไปด้วยกันคุ้มไปด้วยกันเพราะเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ FINN MOBILE เนี่ยครบรอบ5ปีเต็มหรือว่าเปิดบริการเนี่ย5ปีเต็มพอดีครับ FINN MOBILE เลยขอแจกโค้ดส่วนลดโอ้ยแจกโค้ดโหดด้วยนะอันเนี้ยค่อนข้างที่จะใจกับเรานะครับสำหรับใครที่อยากย้ายเบอร์มานะครับแค่ใส่โค้ดเนี่ย FIN 5 FINN 5เนี่ยรับส่วนลดสูงสุดเนี่ย 40% และนานสูงสุดถึง12รอบบินและ12รอบบินคืออะไรคือ1ปีนะครับคือพูดง่ายคือได้ลด 40% ตลอด1ปีหรือว่า12รอบบินนั่นเองนะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่แบบย้ายเบอร์เดิมมาลดเยอะและนานกว่าเดิมนะครับคือปกติก็ถูกอยู่แล้วนะครับในแพ็กเกจ Finn Infinite เนี่ยจะลด 40% ครับและแพ็กเกจ Finn Extreme จะลด 20% ซึ่งจะลดให้นานถึง12รอบบินเลยครับก็คือ1ปีเต็มๆนะโอเคไหมคือถ้าใครไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะมีส่วนลดฉ่ำๆอีกมากมายมาอัปเดตให้ตลอดครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยย้ายเบอร์เดิมนะที่ลดเยอะและนานกว่าเดิมเนี่ยพิเศษสำหรับเดือนเกิด FINN MOBILE เนี่ยตารางโปรโมชั่นของ FINN MOBILE ตรงนี้ใส่โค้ด FIN 5นะ FINN 5เนี่ยลดสูงสุดถึง 40% นาน 12 รอบบินนะครับสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะเดือนกันยายน 2567เนี่ยนะครับคือตัว Finn Basic เนี่ยจะไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นนะแต่ว่าถ้าเป็น Finn Extreme เนี่ยจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 20%แล้วลดนานอีก1ปีหรือว่า 12 รอบบินเป็นต้นนะครับก็คือจากปกติ329 บาทเนี่ยลด 20% เนี่ยเหลือเพียง264 บาท264 บาทได้เน็ต max speed 60 กิกเน็ต unlimit 20 เมกโอ้เร็วมากนะ20 เมกะบิต per sec เนี่ยเร็วมากนะครับโทรได้นะ600 นาทีเหลือเพียงเดือนละ264 บาท1ปีเต็มๆโอ้โหดีไปไหนฮะและลดสูงสุด 40% ด้วยตัวสูงสุด Finn Infinite ทุกอย่างแม่งไม่อั้น max speed ไม่อั้นโทรฟรีไม่อั้นเน็ตไม่อั้นทุกอย่างไม่อั้นทุกอย่างเร็วหมดจากปกติ749 บาทลด 40% ครับเหลือเพียงเดือนละ450 บาทย้ำอีกรอบหนึ่งนะเดือนละ450 บาทเท่านั้นนะครับโคตรถูกเลยนะสำหรับใครที่อยากรู้โปรโมชั่นดีๆก่อนใครก็คือ add ไลน์ได้เลยครับที่ @finmobileth ครับโอเคไหมก็คือเป็น FINN ครับ MOBILE ครับ TH ครับหรือติดตามได้ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียของ FINN MOBILE ครับไม่พลาดโปรเด็ดแน่นอนถ้าใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขามีส่วนลดฉ่ำๆให้อีกมากมายมาอัปเดตให้ตลอดนะครับที่เว็บไซต์ finmobile.io ครับสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เพราะยุคสมัยนี้ออนไลน์มันมาอยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลาไปหน้าร้านให้วุ่นวายสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของ finmobile.io ได้เลยนะครับเขาส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับพอเราสั่งซื้อมาแล้วแล้วก็โหลดแอป Finn Mobile มาแล้วก็ adjust ตามที่ชอบได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยเราเนี่ยต้องจ่ายอะไรเยอะเนอะค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าห้องนะครับต่างๆนานารวมกันแล้วเนี่ยอาจจะเป็น เงินที่เป็นแบบจำนวนเยอะก็ได้นะครับการลดค่าใช้จ่ายลงเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับโทรศัพท์เนี่ยถ้าเราประหยัดได้ก็ประหยัดเถอะเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปว่าค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างมันไม่ลดเนี่ยมันมีแต่เพิ่มนะค่าโทรศัพท์ลดก็ยังดีก็เอาไปชดเชยอื่นๆได้รวมถึงค่าหอค่าข้าวต่างๆนะคือค่าใช้จ่ายในรายเดือนมันเยอะอยู่แล้วนะครับการที่มีแพ็กเกจโทรศัพท์ดีๆแต่ทำให้ค่าใช้จ่ายรายเดือนเราถูกลงอย่างเงี้ยมันก็ถือว่า save เราได้เยอะถูกต้องไหมแล้วก็ด้วยความที่เราอยู่ในยุคสมัยนี้นะการใช้อินเทอร์เน็ตทุกวันการใช้โทรศัพท์ทุกวันอินเทอร์เน็ตเนี่ยใครขาดได้เนี่ยทุกวันนี้ไม่มีใครขาดได้หรอกครับในเมื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันขาดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเลยกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้โทรใช้อินเทอร์เน็ตใช้เล่นทำนู่นทำนู่นทำงานทำงานนู่นนี่นั่นใช้ดูหนังซีรีส์ Netflix ทุกอย่างนั้นเนี่ยทางซิม FINN MOBILE เนี่ยก็เป็นซิมที่ราคาน่าสนใจในราคาที่คุ้มโคตรๆนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยจ่ายในราคาที่ถูกลงได้นะครับอันนี้พูดตรงว่าถูกลงได้ใช้เน็ตและโทรในราคาที่สมเหตุสมผลคือราคาถูกนั่นแหละได้ความเร็วที่สามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะรวมถึงยังมีอิสระในการใช้งานได้เต็มที่ควบคุมความเร็วควบคุมค่าใช้จ่ายได้ง่ายมากๆนะครับก็สามารถสลับไปได้อีกนะเรื่องเน็ตและแต่ละแพ็กเกจเนี่ยก็ราคาไม่สูงด้วยราคาถูกด้วยเข้าถึงได้ง่ายๆให้เน็ตจุใจครับอันนี้ให้เน็ตจุใจไม่ติดสัญญานะครับโอ้โหอยากลองก่อนก็ได้ถ้าไม่ชอบก็ยกเลิกได้เพราะไม่มีสัญญาผูกมัดจริงๆครับยิ่งใส่โค้ดราคาราคายิ่งถูกลงไปอีกและยิ่งชวนเพื่อนมาใช้งานเยอะๆอีกก็ยิ่งได้ส่วนลดอีกอะไรจะขนาดนั้นวะน่ะใส่โค้ด iHAVE ราคาถูกลงไปอีกใส่โค้ดฉลองครบรอบ5ปีราคาถูกลงไปอีกชวนเพื่อนก็ได้ลดไปอีกชวนเพื่อนเนี่ยเป็น10คน20คนเนี่ยได้รับส่วนลดเนี่ยใช้ฟรีไปเถอะใช้ฟรีได้เลย เข้าใจไม่ใจอ่ะถ้าเข้าใจมาแล้วควรใจกลับหรือเปล่าครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองจะมาลองใช้ดูครับฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือ FINN MOBILE คุ้มเยอะง่ายและไม่ผูกมัดครับ
Let's talk about your ex. Let's talk about your ex. Baby, I'm in 100%. We've been a year, but you struggle to keep pace.